ท่านผู้ติดตามทั้งหลาย ผมกลับมาแล้ว เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับถามว่าทำไมไม่ต้องรู้เหตุผลแล้วครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าช่องเรานะครับมีอายุครบ 2 เดือนแล้วเว้ยนับตั้งแต่ 16 กันยามานะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะทำการสุ่มกงล้อเกมกันเว้ย
Wow.
ถ้าก่อนที่จะไปสุ่มเกมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันได้เลยเย้ มาทุกคนครับเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร อุ้ยอุ้ยเลยครับ โอ้โอ้โอ้ เราได้เกมนี้มาครับ น่าอันนี้คืออะไรอะ Color Hide n Seek นะครับ ก็น่าจะเล่นซ่อนแอบตามสีนะครับอ่ะเราไปที่เกมกันเลยดีกว่าครับ ทุกคนครับเรามากันที่รอบแรกนะครับ สีแรกเราไม่ต้องซ่อนเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันว่าสีแรกจะเป็นสีเขียวครับ เราซ่อนไปที่สีเขียวอย่างเมามันนะครับผม ตอนนี้นะครับคือคนหาเขามาแล้วนะครับ
No.
คือตอนนี้ผมตามหาคนหาไม่เจอรู้สึกว่าคนหาอยู่ใกล้มากเลย สีแดงสีแดงสีแดงเฮ้ยคนหายตรงนี้ เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น เขาเดินสอดส่องตรงนี้เลย เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว มันยาวไกลเป็น100 เมตรอะสีเขียวตรงนี้ครับ เลขมันเริ่มน้อยลงเลขมันเริ่มน้อยลง สีเขียวเลขมันน้อยลงไปแล้ว เขาอยู่แถวๆนี้แหละโอ้โห น่าจะอยู่ข้างบนแน่เลย มุมองศาเปลี่ยนสี อุ้ยโชคดีเกินไปแล้ว โอ้ไปเลยสองศพ นู่นครับเป็นคนที่ไม่มีสีซ่อนนะอยู่ตรงนู้น เหมือนจะอยู่ใกล้เลยแล้วเราก็ไม่ได้ดูสีหรือสีมันเปลี่ยนไปถึงไหนสีขาวไปแล้วเหรอ
何？
เฮ้ยแป๊บเดียวแป๊บก็เปลี่ยนสีแล้วเร็วเกินไปเป้าโอ้โหเขาอยู่ข้างบนเลยครับ จุดสุดยอด ข้างบนอาจจะเป็นมุมสาที่ดีในการที่จะเล็งนะครับ โอ้ สมันไทยไปแล้ว ผมเหลือแค่คนเดียวแล้วทุกคนผมอยู่ข้างล่างยังไม่เลยปลอดภัยนะครับ สีไหนสีไหนสีเหลือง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  ไม่มีใครก็เห็นผมทั้งนั้นล่ะ บอกเลย ผมเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นกับอีกเวลา50 กว่าวิทั้งนั้น เห็นดูมันผมว่าผมตายแน่เลย ชีวิตอะไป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  สีอะไรสีเขียวสีเขียว ทัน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 เขาไม่มีโอกาสได้มองเท่านั้นน่ะ เข้ามาแล้ว เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราวิ่งมาทางนี้เดี๋ยวเราวิ่งมาทางนี้ ถ้าเขาวิ่งมาแถวๆผมเนี่ยผมสามารถอ้อมไปตรงนู้นได้มันเนียนอยู่สีมันเปลี่ยนช้านะคะโอ้โหเขาอยู่แถวนี้เลยอะ โอ้ยปิงปิงปิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิ่ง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 สีเหลื เขาไปทางนู้นแล้วเขาไกลผมเขาไกลผมผมปลอดภัยแล้ว10 วิผมรอดแล้ว10 วิผมรอดแล้ว ไม่ใช่ว่าผมตายตอน3 วิสุดท้ายนะผมเกลียดตัวเองเลย ไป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  สีเขียวไม่ทันแล้วเย้ ชนะแล้ว อ่ะมาดูที่รอบต่อไปดีกว่าครับมาดูดิว่าเราจะได้เกมอะไร จริงๆมันมีเกมเพลแค่เกมเดียวนะครับอ่ะโอ้ เราได้ Insane Elevator มาครับอ่ะเราไปที่เกมมาเลยดีกว่าครับ อ่ะทุกคนครับตอนนี้เรามาที่ Insane Elevator แล้วครับแล้วก็มีคนดับไฟเรียบร้อยแล้วนะอุปกรณ์เราครบแล้วนะครับทุกคนครับเรา กระโดดลงลิฟต์ไปเลยดีกว่า เชือก มาแล้วที่นี่ที่ไหนโอ้บ้านที่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยมืดสนิทผมว่าคิดว่าปีศาจมาแน่นอน อุ๊ยประตูเปิด ว้าย Granny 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 โอ้โหสูงสูงมากเลยบ้านแก โอ้โห โอ้ย คืนแดงเดือด ไหนแม่เนี่ย แล้วคุณลุงแกรนนี่เขาอยู่ไหนเฮ้ยเขาไม่ใช่ลุงนี่หว่าเขาเป็นยายนี่ไปติดบั๊กตรงนี้ปะ ใช่เลยเนี่ยไอติดบั๊กตรงนี้เนี่ยอ้าว รอบที่3ครับเรามาดูกันว่าอะไรโอ้ยใจเย็นใจเย็น มาครับมาครับอุ้ยกินสีเดียวครับ นี่คือที่สั้นที่สุดบนช่องเรานะครับซึ่งผมแน่นอนว่าผมจะไม่มีทางให้มันสั้นกว่านี้อีกแน่นอนนะครับอ่ะไป
Okay.
เอามาครับทุกคนครับต่อมาที่ไอแมปกินสีเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือแมปที่สั้นที่สุดเลยซึ่งผมไม่ตั้งใจที่จะทำให้มันสั้นขนาดนั้นเราอยู่ที่สีดำนะครับสังเกตจากชื่อ เดี๋ยวเรามาซื้อของใน ละครสัตว์ มีอะไรที่สามารถเก็บได้เราสามารถเก็บไปก่อนได้นะครับ อย่างเช่นพวกนี้ซูชิปะซูชิ อันนี้คืออะไรมะยม ตามหลักเดิมนะครับพิซซ่าอีกแล้วนะตามหลักเดิมนะครับก็คือเราจะไม่เก็บไม่เยอะนะครับเพราะว่าเวลามันเหลือน้อยอีกแล้ว ตอนนี้คือทีมเรานำโด่งนะครับเพราะว่ามีคู่หูไม่ใช่คู่หูดิแฝดบิลลี่เต็มไปหมดเลยนะครับช่วยเราทำเว้ยโอ้โหเรามาช่วยกันทำช่วยกันทำช่วยกันกินด้วย ทำไปทำไปเราเป็นพ่อครัวมืออาชีพ ดู90 90 90ผมไม่เคยทำได้เยอะขนาดนี้มาก่อนเลย บิลลี่นะคะตัวผอมเขากินไปเลยเขาตัวอ้อนกันเลยนะครับทำต่อทำต่อแบบไม่เกรงกลัว100แล้ว ผมคิดว่าสีชมพูเขาอาจจะเล่นแค่ 2-3 คนนะครับเขาก็เลยขึ้นน้อยแบบนั้นเนาะ แล้วมันก็แค่คนเดียวเฮ้ยถ้าคนเดียวเก็บได้เยอะขนาดนี้โอ้สีเขียวขึ้น100แล้วแต่ผมชนะครับผม130 อ่ะต่อไปครับทุกคนครับมาที่เกมที่4นะไม่รู้กันว่าจะได้เกมอะไรกันนะครับผม โอ้เราได้เกมสึนามิครับผมอ่ะเราไปที่เกมกันเลยดีกว่า เราไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่ผ่านไปถึงตรงนั้นนะครับดู ไอ้แค่ไอ้คลิปนั้นก็เล่นไป20 นาทีและไอ้นี่อย่าบอกนะว่าเหมือนเดิมอะพอเราใกล้จะถึงทำมือเขากดอะเดี๋ยวทำมันแหลกๆเงียบสงัดครับเงียบสงัด มันมาแล้วเฮ้ยพอดีเลย อุ้ยคลื่นใหญ่ด้วยเนี่ยคลื่นใหญ่อุ้ยพระเจ้า พระเจ้าอู้ เลิกเอาไปเลยครับไม่อยู่แล้ว ดูดิ สูงยิ่งกว่าสึนามิประเทศไทยอีก มันมาแล้วมันมาแบบต่อเนื่อง อ้าวเฮ้ยโดนซัดผมมองไม่เห็นขึ้น อุ้ยมีบ้านตรงนั้นด้วย อย่าบอกนะว่าผมจะถึงง่ายๆเลยเอาเดี๋ยวมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ปิงช่วยผมไว้ขอบคุณมากเลยปิง ไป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 หมดหรือยังเนี่ย เอ้ยผมมาดูหรือยังไอ้ตรงนี้เอ้ยผมยังไม่เคยมาดูนี่หว่า เรามาสำรวจตรงนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ไหนๆแล้วก็เข้ามาแล้วอุ้ย มีไว้บอลด้วยเหรอมีกล้วย มีกล้วยโอ้ผมเจอ อะไรเนี่ยโอ้อ้าวฉันชื่อบ๊อบโรเบิร์ตนะและนี่คือร้านขายกล้วย นายจะซื้อกล้วยของฉันไหม แล้วจะซื้อกล้วยยังไงอะ มันดูไร้ประโยชน์มากเลยหรือว่าเอามาปาเล่นเพื่อน ไม่เป็นไรครับแต่ผมสงสัยว่า UFO คืออะไร คือหมายถึงเราจะหนีจากเกมนี้โดยใช้ UFO ข้างบนนี้มีอะไรปะอุ้ย เปิดประตูได้บันล็อก เราไม่ได้ทักทายสึนามิอะไรเลยนะครับไอ้ครั้งที่แล้วเราก็เจอใช่ไหมเหมือนเป็นที่รับแล้วก็มีวิทยุอันนี้อยู่ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหขึ้นใหญ่อีกแล้วโอ้โหโอ้โหพัดมาไกลขนาดนี้โอ้ยไม่ต้องเล่นแล้วไปต่อ ทุกคนครับเรามาที่รอบต่อไปกันนะครับเรามาดูกันว่าจะได้อะไรเว้ย ทุกคนเอ้ยทุกคนครับ Acrylic Nail มันคืออะไรอะทำเล็บป้าทำเหมือนทำมาบิดนะครับ มาทุกคนครับเกมเริ่มแล้วนะครับและครั้งนี้นะครับผมไม่ได้ทำเล็บของคนเอเชียแล้วนะครับผมมาทำเล็บให้กับชาวแอฟริกานะครับสังเกตจาก ผิวเล็บนะครับ สีชมพูแล้วก็เล็บกลมก็ได้มั้ง มีเล็บกลมไหมยังไงทุกคนครับเล็บกลม นี่คือไม่ต้องขูด ขอบเก็บขอบตรงไหนอีกโอเค perfect ขูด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 มันซาขูดมันให้เละไปเลย โอเคครับ perfect เรามาเลือกลายดีกว่าครับ ดอกไม้ไหม ดอกไม้ สีชมพูอะไรแบบนี้เอ้ยไม่ใช่สีชมพูดิสีฟ้า ทำไม่ถึงนี่ของคริสต์มาสเต็มไปหมดเลย ไม่มีคาปิบาร่าด้วยแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อ เอาดาไปก่อนแล้วกัน ถ้ามันไม่สามารถสแปมหลายๆอันได้อะทุกคน โอ้โหเอียงตั้งเอียงตั้ง เราสามารถเอียงตั้งอย่างนี้ได้เลยอะ perfect สมบูรณ์แบบเอาไว้ข้างล่างไหม นี่ชอบสูง เล็บแบบใหม่ครับ เล็บลอยฟ้าอ่ะเรามาดูกันตอนที่เขาโหวตกันเลยดีกว่าครับ อามาทุกคนครับเราไปเริ่มกันโหวตแล้วมีทั้งหมด3คนมันไม่ขึ้นอันดับมันก็แปลกปะ ก็ได้อยู่นะแต่มันก็สวยสวยมากเลยนะเนี่ยอันนี้ของผมนะครับดูลอยฟ้าอย่างกับอะไรเลย ผมได้แค่2คะแนนเองเหรอเนี่ย ให้ผมคนละ1จริงๆมันก็ยอมรับแหละว่ามันไม่สวยไอคลิปที่แล้วนี่คือแบบแผลหนักมากเลยว่ามันไม่ แผลหนักมากนะครับอันนี้คือเอาไป1 <laughs> สรุปก็คือผมก็ที่โหลเหมือนเดิมมาแหละครับโอ้โห ไปต่อกันเลยดีกว่า ต่อไปครับเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร แล้วได้เกมอะไรเนี่ย Color Block ครับก็น่าจะเป็นไอเกมเหยียบแผ่นสีแล้วตายนะครับอ่ะไปต่อ เอาละทุกคนครับในตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในรายการสีเรียบร้อยแล้วนะครับ สีโหดโสด ทุกคนครับเราไม่เลือกส้นสูงผมแพ้ว่าส้นสูงใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมจะเลือกบนตึกส้นสูงอีกแล้วอ่ะครั้งที่แล้วเราตายเพราะส้นสูงอ่ะทีนี้เราจะมาแก้มือ กันครับเราดูซิว่าเราจะร่วงหรือเราจะรอดโอเคยังกระโดดได้อยู่เนี่ยเดินช้าอย่างเงี้ยมาเจนต้าสีไหนอ่ะสีนี้ครับสีนี้ มาเจนต้าคือชมพูเข้มมาฮะสีเหมือน มันเป็นส้นสูงที่สูงมากเลยนะครับส้นสูงเหมือนแบบเราเอาอะไรก็ไม่รู้มาต่อเนี่ย ส้นสูงที่ไหนแล้วเนี่ย สีชมพูอย่างกับขาตั้งโมเดลเลยครับไอตัวเนี้ย อุ้ยผมแก้มือได้รอดอยู่นะครับคือสีเขียวนี่มันก็อยู่ดูยากเนาะ โอ้ไปแล้ว3ครับ เงินเข้มน่าจะสีนี้นะ เราต้องดูมุมทุกจากทุกมุมเลยอะบางทีแบบขาเราอยู่ปิ่มๆอย่างเงี้ยแต่เราอยู่ข้างบนแล้วเอาขามันพอดี เนี่ย มันจะพอดีใช่ไหมแต่จริงๆไม่พอดีนะครับ มูดูฝั่งนี้เหมือนจะตกเลยอะสีน้ำเงินสีนี้แน่นอนรับประกัน แน่นอนจากสายตาสั้น แถวๆนี้สีก็ไม่ค่อยหลากหลายไม่มีสีแดงเลยใช่ไหมรอบเมื่อกี้นี้ มีอยู่เอ้ยสีแดงพูดถึงสีแดงก็มาทันที อ้าวเมื่อกี้คาปิบาร่าใช่ไหมตกไปแล้วเรียบร้อย สีเทาสีเทากลายเป็นกระโดดได้ มีส้นสูงแล้วก็ผิว ไหวดังสายน้ำอ่ะทุกคนครับเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่าโอ้สบอนนี่ไปเรียบร้อย ผมเหลือแค่3คนเท่านั้นไอ้ ผมเดินผ่านสีเหลืองแบบมือกันเลยอะเกลียด เสียเงิน <laughs> อยู่ตรงนี้ โอ้ ผมเหลือแค่อเมเลียคนเดียวจะผลักเธอตกลงไป เธอจะมาทันหรือไม่โอ้ยังทันอยู่ แดงอ่อนตรงนี้ปะไม่ใช่ไม่ อับอายขายขี้หน้ามากเพราะฉะนั้นไปเกมอื่นดีกว่าครับ มาต่อกันเลยกับเกมที่7นะครับเรามาดูกันว่าจะได้อะไร อุ้ยทุกคนครับเราได้เกม หนีฆาตกรกบนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนกันนะ อ่ะเราไปที่ map นั้นกันเลยดีกว่า เอาละทุกคนครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map Frogge นะคะเป็น map ที่มียอดวิวเยอะที่สุดในช่องผมเลยนะคะเพิ่งก็ขอบคุณมากเลยนะครับ นี่ทุกคนนี่เขาเปลี่ยนหน้าเขาเปลี่ยนใหม่ด้วยนี่ทุกคนยังสวยอันนี้คือกระท่อมนะครับกระท่อมอาวุธนะถ้าทุกคนดูนะ กระท่อมอาวุธนะคะแล้วตอนนี้ผมมี160 บาทผมกำลังดูอยู่ว่าผมจะสามารถซื้ออะไรได้บ้างนะคะซึ่ง ซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างเลยเว้ย ทุกคนครับ map เราสามารถเดินมาได้ถึงนี่เลยเว้ยเนี่ย map เนี่ยเดินมาได้แค่ถึงตรงนี้เลยนะครับอ่ะเราไปโหวตด่านกันเลยดีกว่าผมอยากเป็นกบอีกสักรอบนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วรู้สึกว่ายังไม่สะใจพอนะครับผมแพ้ด่านนี้ใช่ไหมเอ้ยเพื่อนเราด่านอะไรเนี่ย โอเอซิสด่านอียิปต์เหรอ มันเหมือนด่านมันเหมือนโรมันมากกว่านะครับอ่ะโอเคแล้วด่านนี้ เป็นด่านปราสาททรายโอ้แล้วผมก็ไม่ได้เป็นด้วยฮัลโหลห้า ก็คือคนที่รอดตามเมื่อกี้นะครับมาทุกคนครับเรามาอยู่ที่เดิมนี่คือรู้สึกว่าไม่เคยได้เล่นในคลิปด้วยนะครับ ตัวนั้นสิโอ้โหผู้รอดชีวิตเต็มไปหมดเลยดูสิว่าอะไรนะฮัลโหลห้าใช่ไหม เขาจะสามารถเอาเก็บไปพวกนี้ได้หมดหรือเปล่านะครับครับ อ้าว คนครับเฮ้ย Happy Valley คืออะไรไม่เคยเล่นเขาอัปเดตแบบใหม่มาเยอะมากเลยอันนี้ร้านเนื้อเหรออันนี้น่าจะเป็นด่านเก่าไอ้ด่านนั้นคือด่านที่ผมแพ้ด่านสุดท้ายนะครับอ่ะเพื่อนๆเขาเลือกแบบนี้กันนะครับ แบบใหม่เราต้องลองเล่นนะครับ ตอนนี้ผมมีโอกาสเป็น 11% นะครับแต่ผมก็ไม่ได้เป็นอยู่ดีเพราะว่าซูลิงเขามีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่า คนนี้นั่นเองนี่เอาล่ะทุกคน เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ยขอสำรวจก่อนละกันก่อนที่กบมันจะมา มันเหมือน เนี่ยมันเป็น hill climb นะครับ มันเป็น hill เลยเนี่ยมันเป็นเขาป่าลึก กบอยู่ไหนเอ่ย กบอยู่ในบ้านนี้เอ้าเขาออกอีกแล้วเหรอ เฮ้ยสองรอบแล้วนะจ๋า อ่ะทุกคนครับเหลือ2เกมสุดท้ายแล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้เกมอะไรแล้วนะครับ อ่ะดูที่เราจะได้เกมอะไร อุ้ยทุกคนคะ อุ้ยทุกคนแล้วในเกมนี้มาครับ Tower of Color นะครับก็น่าจะเป็นเกมตึกหอคอยนั่นแหละครับแล้วเราก็ปิดท้ายด้วย The Experience นะครับอ่ะไปต่อเลยดีกว่า ทุกคนครับเราก็โดดเหมือนเดิม นี่ เอาเกมยังไม่เริ่มอ่ะไปเพิ่มเวลาไปได้อีกเยอะเลยนะครับผมสีชมพูสีชมพูไปได้ตรงนี้ไปได้อีกไปได้อีกไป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 ไม่อย่าโอ้โหเพื่อนไปได้นู่น สีชมพูอารมณ์เหมือนบานเย็นเลยสีมันเหมือนบานเย็นเป๊ะเลยนะทุกคนครับ สีเหลืองสีเหลืองอยู่ได้แค่ตรงนี้แหละไปไกลกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับ เราไม่เล็งที่หนึ่งเราขอให้ขึ้นไปข้างบนก็พอ เหมือนคิดว่าสูงสุดน่าจะได้แค่ที่สองแน่เลยเพราะว่าแบบเวลามันเร็วขึ้นไง มันต้องแบบเอาบอลมาปล่อยแล้วก็แบบต้องไปพร้อมกันเลยอย่างเงี้ย มันถึงมีโอกาสอาจจะขึ้นคูณ6คูณ8นะครับ ไปสีน้ำเงินสีน้ำเงิน ตรงนี้ไม่ไปนะคะ โอเค เรารีบนำโด่ง เมื่อกี้เป็นการประมาทที่ผมจะไม่ประมาทอีกต่อไปเนี่ย2 วิเราเริ่มหาสีได้แล้วครับ เริ่มหาสีตั้งแต่5 วิได้แล้ว เรากวาดตาไปรอบๆนี่สีเขียวอ่อนเด่นมากตรงนี้ที่เดียวบนโลกใบนี้ครับ โอเค3 นาทีดูซิว่าเวลามันจะหายไปขนาดไหน ผมว่าเขาเข้าพร้อมกันแน่เลย เขาเข้าไม่ได้พร้อมเข้าพร้อมกันโอ้โหเข้าพร้อมกันจริงๆด้วยอย่าบอกนะว่าผมจะไม่ทันอีกแล้วอ่ะ สีม่วง ผมมองไม่เห็นอะไรเลยโอเคตอนนี้คือปั่นเรียบร้อย15 16แล้ว20โอ้โชคดีที่มันมีแค่20ชั้น โอ้โหแล้วเวลาไปแล้ว3ผมไม่ทันนะไม่ทันอีกแล้วเหรอ เนี่ยเราได้เห็นคูณ6แล้ว <laughs> ไม่ว่าจะยังไงก็ตามกูจะต้องไม่ทันกับมันด้วย เอาเป็นว่าเราไปที่แมปสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ ทุกคนครับเรามาที่แมปสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือ The Experience นั่นเองนะครับแต่จริงๆไม่ใช่แมปนะครับแต่ว่านะครับจริงๆนั่นแหละครับมันเป็นแมปนั่นแหละครับแต่ว่าแยกย่อยๆเนาะ ซึ่งเราก็เล่นมาเยอะมากเลยนะครับถ้าใครไม่ดูนะครับก็ไปดูได้นะครับเกมผีเนาะ ซึ่งอันนี้นะครับผมจะไม่ได้มาเล่นอีกรอบให้ผู้ชมดูนะครับแต่ว่าผมจะพาทุกคนมาเอาสิ่งนี้ครับทุกคนเห็นไอ้ถีบตรงมาตรงนี้ไหมครับที่มันขึ้นมาฟรีกัน ถูกต้องนะครับเขาบอกว่าให้เราต้องเข้ากลุ่มนะครับซึ่งกลุ่มของเขานะครับก็ชื่อว่า Extreme Fun นะครับซึ่งเป็นเจ้าของแมปนี้ ก็เป็นแมปโรงพยาบาลนะครับแล้วก็แมปเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับส่วนถ้าเป็นไอ้3แมปแรกนะครับก็น่าจะเป็น LCM Game นะครับแต่ผมจะไม่ผิดเหมือนกันนะซึ่งอันนี้ผมเข้าร่วมกลุ่มมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรากดรับเลย ได้แล้วครับ นี่ปืนของเล่นอัดลมนะคะ ถามว่าทำอะไรได้บ้าง ผมจะยิงคนนี้ครับอีโม ซึ่งผมยิงไม่ได้ โอ้โห ปืนอัดลมชัดๆเลย ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามคนที่มาพักคลิปใหม่จากช่องเรานะครับเรียกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สนุกมากเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีครับ